บายไปนะ มันต้องใช้เวลานะครับ เอาเลยครับ
โอเคครับก็ฐานนี้เนาะก็คือเป็นเรื่องของการแพ็คคนไข้นะครับ ก่อนอื่นเนาะเอ่อก่อนที่เราจะแพ็คเนี่ยก็จะต้องประเมินก่อนใช่ไหมแต่ก่อนประเมินอ่ะต้องมีคนล็อกคอก่อนอ่ะล็อกคอให้ผมคนหนึ่ง
เอ้าพี่ไม่ได้ยกมือกับเขา
เอาเลยเอาเลยล็อกคอเข้าเลยครับเข้าเลยครับ
โอเค ล็อกคอนะครับล็อกคอเนาะจะสังเกตว่านิ้วกลางจะอยู่หน้าหูนะครับแล้วก็ชี้ไปทางกระดูกไหปลาร้านะครับส่วนนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยอยู่บริเวณหน้าผากกับแก้มเนาะอ่ะแล้วก็อีกสองนิ้วที่เหลืออยู่หลังหูนะครับอันนี้คือท่าที่ถูกต้องเนาะอ่า ข้อศอกนะครับจะต้องติดอยู่กับพื้นหรือว่าหน้าตักของตัวเองตลอดเวลาไม่ยกลอยนะครับ พอหลังจากนี้ก็จะประเมิน X A B C เนาะแล้วก็ใส่ collar กัน
ค่ะ
อ่ะใครจะใส่ collar ครับ
พี่สองใส่ไหม
อ่ะใส่ collar อ่ะ set collar ให้เสร็จ อ่ะ set collar ก่อน มันพร้อมใช้ไหม เอาคางออกมา เอาที่รองคางออกมาก่อนครับ อ่าดูนะ อันนี้มันยังใช้ไม่ได้ครับ เอาที่รองคางออกมา พอที่รองคางมาเสร็จปลดตรงนี้ให้หมด ดึงออกผลักออก อ่าโอเค วัดครับ นิ้วใครนิ้วมันนะ ไม่ใช่คนนี้วัด แล้วก็มาบอกอีกคนนึงสี่นิ้ว ไม่ได้นะ นิ้วไม่เท่ากัน
นั่นแหละเส้น
จากวัดจากไหนครับ จากนี่ปลายคางจนถึงต้นคอเนาะ root of neck ตรงนี้เส้นฟังเส้นกำเหลือง
สี่นิ้วอ่ะ สี่นิ้ว
สี่นิ้วไปเลย
สี่นิ้ว
ยาว สี่นิ้ว
เราเรายังไม่ได้ดึงออกเลย
อ่ะ พอเราได้สี่นิ้วแล้วใช่ไหม เราจะเห็นว่า collar มันมีขีดดำอยู่ใช่ไหมครับ กับมีขีดดำเนาะ แล้วก็มีปลายของปลายของ collar ที่เป็นพลาสติกนะ ไม่ใช่โฟมนะ เอาพลาสติกนะครับเอา
ขนาดนั้นแหละ
ปลายพลาสติกตรงนี้ครับ
สี่นิ้ว เอาสี่นิ้วที่วัดได้ทาบลงกับเส้นสีดำแล้วก็ดันปลาย
ก็ล็อก
พลาสติกขึ้นมาให้มันอยู่ที่นิ้วที่เราวัดได้นะ
กดลงไปเลยดังแกรก
อ่า อย่างนี้ โอเคไหม เสร็จปุ๊บเราก็ล็อกครับ ล็อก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 
ใส่เลยอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ใส่ อ่า เพื่อนเพื่อนทำถูกกันนะเวลาใส่พับ
แล้วผมมองปลายคาง
พับ พับตรงนี้ขึ้นมานะ ถ้าเราไม่พับอ่ะ
ตา
บางทีมันมีเศษฝุ่นเศษอะไรอยู่ใต้พื้น
โอเค ทีนี้นะครับ
มันจะติดมาด้วย
ทีนี้นะครับคนที่อยู่บนหัวนะมองปลายคางไว้ตลอดเวลาเพื่อนสอดเข้ามาครับจนกว่าคนที่อยู่บนหัวจะบอกว่าเห็นแถบสีน้ำเงินแล้ว สอดสอดอีกครับสอดอีกเห็นยังอย่าเพิ่ง
สอดไปเลยครับสอดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ต้องกวาด ใจเย็น
ค่อยๆสอดก่อน
ใจเย็นนะ เอาทีละ step
ค่อยๆสอดก่อน ค่อยๆสอดค่อยๆสอด
สอด collar ไปก่อน
คนที่อยู่บนหัวต้องบอกว่าเห็นหรือยังอ่ะบอกเห็นหรือยังถ้ายังไม่เห็นก็สอดอีก
อ่าเห็นแล้วเนี่ย เห็นแล้ว
อ่า
อ่า ใจเย็น ใจเย็น ดึงสายออกมาก่อนครับ
ดึงสายอันนี้ออกมาก่อน
อ่า
โอเค
เอาที เอาทีละอย่างใจเย็นครับ
อ่าแล้วก็กวาดครับ
กวาด ดี
อ่า
อ่า ดีครับ
โอเคเอามือข้างนี้จับอันนี้ไว้ดึงดึงแล้วก็ติดโอเคอ่ะติดได้แล้ว คนที่อยู่บนหัวดูนะครับว่าจุดที่อยู่ใต้คางเนี้ยเห็นไหม
นี่ ตรงที่รองคางมันจะมีปุ่มสีขาวๆอยู่เห็นไหมครับ
ถ้าเห็นอยู่แสดงว่า
อ่าเนี่ยมันจะมีปุ่มสีขาวๆอยู่
ใส่ไหม
แสดงว่า
มันต้องไม่เห็นปุ่มนี้นะ คางเขาต้องปิด
ใส่ไหม
อ่าแสดงว่าไม่พอดีเนาะอ่า
เอาคนเจ็บไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องช่วยขยับ
มันเบี้ยวใช่ไหมคือเมื่อกี้เหมือนพี่จะแทงเยอะไปเออแต่ไม่ได้หรอก เอาได้แล้วได้แล้วค่อยปรับ
อ่ะ แล้วทีนี้เนาะเราจะต้องดูนะครับแนวปลายคางแนวกลุ่มนี้กับแนวลำตัวจะต้องอยู่เป็นแนวเดียวกันเส้นตรงแบบนี้เนาะอ่า
แนวเดียวกันไหมคะหัว
แนวเดียวกันไหมอ่าคนบนหัวสำคัญนะครับคนบนหัวต้องเป็นคนบอกทุกอย่างเลย
อ่ะ
อืม โอเค อ่ะใส่ collar เสร็จแล้วแล้วเราก็จะพลิกตะแคงขึ้นบอร์ดกันเนาะ สมมุตินะครับสมมุติว่ามีแขนข้างซ้ายหักเราจะเอาด้านไหนขึ้น
ด้านซ้ายขึ้น
ด้านซ้ายขึ้นเนาะด้านไหนที่มีผิดรูปด้านไหนที่มีหักให้เอาด้านนั้นขึ้น
เออเออของเขาที่อยู่กัน
ทำไมเราสัดส่วนหลุดตลอดเลยนะคะเราเนี่ย เป็นคนอะไรเยอะอะ
อ่ะทีนี้เราเอาด้านนี้ขึ้นเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอคนเสิร์ฟบอร์ดคนหนึ่งครับ
คนเสิร์ฟบอร์ดคนหนึ่ง
เตรียมเสิร์ฟนะ
คนที่อยู่บริเวณลำตัวที่จะช่วยพลิกนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนมือคนที่อยู่บนหัวก่อน อ่ะเปลี่ยนมือวิธีเปลี่ยนมือเอามือข้างนี้มือข้างนี้จับหน้าผากไว้ อ่ามือข้างนี้ทำเหมือนกันจับปลายคางไว้แขน นาบลงไปกลางลำตัวคนไข้ อ่ะพร้อมไหม อ่ะพร้อมเราปล่อยเลยครับ อ่ะเอาด้านนี้ขึ้นเนาะด้านนี้อยู่เหมือนเดิมมือนี้อยู่เหมือนเดิม มือนี้จับบริเวณใต้ไหล่แล้วก็หนีบหนีบไว้เลยอ่า พร้อมไหมพร้อมอ่าเราก็ยกขึ้น
พี่สองคน
หลังจากนั้นเราจะยกคนไข้ขึ้นบอร์ดเนาะ เอามือนี้ครับจับคนที่อยู่ข้างบนนะ จับไหล่ไว้ ด้านนี้จับก้นย้อยไว้ครับ คนที่อยู่ตรงตัวมือนี้ต้องอยู่ใต้คนนี้ครับ อ่า เนาะ แบบนี้แล้วก็อีกมือหนึ่งอยู่ตรงบริเวณเข่า คนที่เสิร์ฟบอร์ดเสิร์ฟบอร์ดปลายบอร์ดจะต้องอยู่ครึ่งน่องครับเอามาเทียบลำตัวเลย
เอาไปใกล้ๆเลยครับอ่าเข้าไปใกล้ๆเลย ครึ่งน่องเนาะอันนี้มันเข่าแล้วอ่าโอเค
โอเค
หัวให้สัญญาณ
ขอให้สัญญาณครับ
พลิกตะแคงตัวผู้ป่วย เก้าสิบ องศา
ขยับตัวผู้ป่วยเก้าสิบองศา
นับ
นะ
นับเลย
หนึ่งสอง
ผมหัวดำ
หนึ่งสองสาม
สาม เออ
เราก็เอาบอร์ดเข้าไปชิดปลายบอร์ดอยู่ครึ่งน่อง
อย่าเอาห้ามปล่อยครับมือ
เอาขึ้นพลาสติก
พี่พี่ต้องใช้มือฝั่งนี้
มือ
อ่า
ถ้าพี่จะตรวจหลังอ่าก็ใช้มือนั้น
มือที่สำคัญที่ห้ามปล่อยเลยคือมือนี้ มือนี้ มือนี้ห้ามปล่อยเด็ดขาดนะครับ
ถ้าพี่จะตรวจหลังใช้มือนี้นะเออโอเค
อ่าสมมติเราจะวางละ ให้สัญญาณ
เตรียมวาง หนึ่งสองสาม
เอาบอร์ดก็วางตามอ่าครับ
ทีนี้บอร์ด
เอาหัวหัวเอาเข่าดันบอร์ดไว้เข่าดันบอร์ดไว้โอเค
ทีนี้บอร์ดระวังนะครับบางรุ่นมันจะ พลิก เพราะว่ามันมีแบบคานอยู่ข้างใต้เนาะระวังมันพลิก คนที่เสิร์ฟบอร์ดก็ได้ครับเอาเอาเข่ากดบอร์ดไว้อ่า อ่าทีนี้เราเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือก่อน
Active Change ครับ
เปลี่ยนมือก่อน
เหมือนเดิม
โอเค
แขนขนานกับกระดูกทรวงอกครับ
พร้อมไหม พร้อมยัง
ให้เพื่อนสัญญาณเพื่อนว่าพร้อม
โอเคพร้อมคนที่บนหัวทำสองแบบนี้สองข้างเลย
เอาเข่าสองข้างยันบอร์ดไว้ครับ
หนีบไว้ เออแล้วก็ยันบอร์ดไว้นะ ทีนี้เราจะเลื่อนตัวคนไข้ขึ้นเราพร้อมยัง
ให้สัญญาณเพื่อน
พร้อมอ่าเปลี่ยน
อ่ะพี่ พี่คนนั้นเอามือเอาไว้จับใต้รักแร้
จับแบบนี้อ่าจับใต้รักแร้สองข้างแบบนี้
ห้ามจับเสื้อผ้านะครับ
พี่จับจับที่เอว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 เออเอวเอว
คนคนข้างล่างนะครับจับตรงบริเวณเอวอ่า เราจะช่วยก็ได้นะเออเราจะช่วยก็ได้อ่ะ
ไหลไอ้
ตั้งบอร์ดด้านตั้งเข่าด้านซ้ายขึ้น
ตั้งเข่าด้านนอกตัวออกเพื่อเสริมแรงครับ
อ่า
ตั้งเข่าด้านในตัวมันจะไปติดขาเรานะครับ
เพราะเราจะส่งแรงขึ้นแบบนี้เนาะเออ เราก็เป็นล็อกเข่าข้างขวาอ่ะทีนี้ดันตัวขึ้นครับ
อ๋อถูกต้องอ่า อ่าถูกต้องครับ
เตรียมตัวเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
คน
ขึ้นด้านบน หนึ่งสองสาม
อ่า
โอเค
โอเคได้ทีเดียวเลยเนาะ อ่าจริงๆนะครับตรงเนี้ยตรงบริเวณไหล่เนาะมันจะต้องตรงกับแผ่นรองหัว ตรงกับขอบแผ่นรองหัวด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าอันนี้สมมุติว่าตรงแล้วแล้วกัน
ต่อ
อ่า เราก็จะมาเปลี่ยนมือ
อีกอีกเพลงอีกรอบหนึ่ง
เปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือ
เอาชุดนี้มา
คนที่อยู่ที่ตัวนะครับก็จะต้องติด
ยัง
strap สาย strap ตัวเนาะสามเส้นเหนือนมเหนือไข่เหนือเข่า
แค่วางก็ได้ครับไม่ต้องติดก็ได้เดี๋ยวมันไม่ทันโทษทีพอดีเวลามันน้อยแค่วางวางไว้ตำแหน่งอ่าโอเคตำแหน่งถูก
สามเส้นนะครับเหนือนมเหนือไข่เหนือเข่า ติด ติดแล้วก็รัดให้พอดีนะครับอย่าแน่นจนเกินไป
โอเคครับ
บนคนบนหัวเนาะหลังจากจับแบบนี้แล้วหลังจากรัดสาย strap แล้ว
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
เราจะติด Head Immobilizer กันนะครับ Head Immobilizer หันด้านเรียบ
เข้าหาหัว
ด้านตรงๆนะถ้าไม่เอาด้านเอียงเข้าแบบนี้นะ เออเห็นมาโรงพยาบาลมีด้านเอียงเข้าด้วยนะ
ไม่
อ่ะแบบนี้นะครับ
ไม่ไม่มี
อ่ะ เวลาเอาเข้าให้ดันเข้าไปชิดไหล่แบบนี้ด้านข้างชิดหูแล้วก็ดันลงไปตรงๆ อ่าแบบนี้เลยครับพอหลังจากใส่อย่าเพิ่งปล่อยมือ เราจะติด head strap ก่อน head strap มีสองเส้นนะครับ แผ่นรองจะต้องอยู่บริเวณคางกับตรงหน้าผากตรงกลางพอดี อ่ะสมมติว่าติดแล้วครับสมมติว่าติดแล้วอ่ะอันเนี้ยเราถึงจะปล่อยมือได้
อ่ะปอย
ปล่อยเลย
ไปเลยอ่ะอันนี้ก็คือ full immobilization แล้วก็ยกขึ้นรถได้เลย
อ่าครับใครยังไม่ได้ทำขอสี่คนครับสี่คนที่ยังไม่ได้ทำมาบ่อนี้
อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ใครยังไม่ได้ทำ
อ่ะใครยังไม่ทันเดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับ
อ่ามาบ่อนี้
รัดคอล่า